เปิดบ้านหรู กันต์ กันตถาวร อึ้ง ทำห้องของเล่นให้ลูกอลังการมาก โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับกันต์ กันตถาวร ที่ปัจจุบันถูกยกให้เป็นพิธีกรเบอร์ต้นของเมืองไทยไปแล้ว ทั้งนี้เราสามารถติดตามความเคลื่อนไหว ชมภาพครอบครัวที่แสนจะอบอุ่น และภาพบ้านที่หนุ่มกันต์ออกแบบตกแต่งไว้สวยมากๆ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมบ้านหรูของหนุ่มกันต์กันค่ะ บอกเลยเลยค่ะว่า แต่ละมุมนั้นน่าอยู่มากๆ บรรยากาศร่มรื่น และทำห้องของเล่นไว้ให้ลูกๆด้วย ของเล่นครบทั้งภายในห้อง และบริเวณสวนที่ทำเอาไว้อย่างดี มีห้องออกกำลังกาย และมุมพักผ่อนของตัวเอง ที่ใครเห็นเป็นต้องว้าว รวมถึงคนบันเทิงก็ยังชื่นชมการออกแบบบ้านของหนุ่มกันต์กันเลยทีเดียว ต้องบอกว่าบ้านหลังใหญ่โต มีทั้งมุมพักอาศัย มุมนั่งเล่น และมุมสวนสนุกของลูกๆเต็มไปหมดเลยละค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ